เบิ่งคักๆให้ความสนใจ
มันเป็นทหาร
สนใจมากๆ20คะแนนผ่าน เขาเอิ้นว่าผู้ให้ผู้มวลบ่พี่น้องแบบนี้
โอ้ยหางขาด
30คะแนนผ่าน ทางอโตนั่นเข้ามา จะได้จุด สร้างพระจันทร์สู่ ทางอเจ้านั่น30 60นับขึ้นได้คนว่า มา
3
ธงแดงลงธงเขียวขึ้น ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟออกจากฐานเพื่อทีมงานของนครดินฟ้าจะได้เคลื่อนพ้นเข้ามานะครับ บั้งไฟปลอมพ้นปลอมเดินสูงสูงลงซาซาต้องเวลาได้หลายต้องเวลาได้เยอะๆบ้านพ้นแคนโมเจ็ดโดเจริญไปทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ไป ไป นี่ล่ะ บั้งโคกันที่ได้เงินรางวัล100,000 บาทเมื่อวานนี้ก็บันแม่พี่น้อง ผมลืมบอกพี่บอกน้อง
เขามีดแจ่มแซ่บ
โด้เจริญ
เขาข้อยัง
ยังบ่ทัน
เอาแล้วพอ
ผู้ใหญ่บ้าน
ข้อร้อยวิ
โนนแคนหมู่7
บ่ล่ำบ่ล่ำ
บ่เขาข้อที่นั่น
ใครล่ะ
เขาเลยใครเขาก็ดิ เดี๋ยวเขาเลยใครเขา
เออออกมาแล้ว
การเดินทางดีในจังหวะแรกนะครับแล้วก็ ตีลังกา
มาเนาะ
ปั๊บ
เอ้าเผาเรียบร้อย
โอ้ยบั้งไฟข้อหัก
ไหว
บั้งไฟข้อหัก
การเยียรัน
อย่าพับไหนอย่าพับไหน
หาเขาเป็นไม่ตีกลับแล้ว ไหวด้วย
โอ้ยบ่ผ่านบั้งไฟ
เหยียดไปน้อง
เผาเฮีย
พุทธแล้วก็ว่างนะครับ
ดีกว่าบางทีแล้ว
หางขึ้นนะครับหนวดพุงอันนี้หางขึ้นนะครับ เบาเหยียดออกไปด้วย
แต่งตั้งเรียนนะ
ไหว
เป็นร้อยก็ได้ เรียนหางเด้อ
ไปหยุดจึงจูยอดนะครับ หนวดพุงมัน
ช่วงของเขาไปหา
งอเขาเลยนะครับ
เขาเนี่ยเขาเนี่ย
มันออกห่างเลย
โอ้ยสภาพเดียวกันครับ ใจหน่อยเลยนะครับ
เปรียบเลยเหลือตั้งแต่
เดี๋ยวเราต้องพับปันใจหน่อยครับ เหยียดออกไม่โด
ถามหา
จะได้ร้อยคะแนนครับองศาตรงๆดูกันไปก่อนดูกันไปก่อน
ตาย 300
เอาเมื่อวานที่รางวัล
แมนมันบ่พับ
100,000 บาท 10,000 10,000ว่านโดเจริญไปที่130นะครับพี่น้องที่หนึ่ง เอาแชมป์มาครอง
วางได้บ่เนาะ
หางมาทับ
มือนี้ ความคาดหวังมันหวังได้หลายนะครับ
เสียบ
แต่ว่าผมไปมันเพราะเป็นใจพี่น้องเรื่องสูตรเรื่องอะไรครับไทยเบิ่งกันเป็นพันพี่น้อง แต่เขาตัดต้นบางๆพี่น้องเขามีความพุ่งควันยอดสุดไปทางที่จะเป็นออกตามที่ว่าโดยประมาณครับ
เอาหลุนเอาแล้วมันบ่พับบ่เป็นหยังเนาะหลุนเอามันถูกวางเว้ย
นี่เขาเห็นแล้ว
การโยกการพ้นการแก้วเขาแก้วเขาครับไม่ว่าการพุ่งตะงอพวกเราแข่งแข่งของพวกเราเลยครับ
เขาเห็นแล้วว่าพัน มันสั้นอยู่แต่มัน
เบาเบาเบาที่ได้พี่น้องเด้อ ดูกันไปก่อนครับองศามันตรงๆครับโดเจริญ
สั้นดีๆอยู่แล้วนั่นบ่แม่นต่ำเลยนะ
ปีศาจหางจากข้อห้างพิจารณา170คะแนนผ่านไป
170
300
เดี๋ยวจะได้เนี่ยตามเจ้าครับ
อุ้ยเปียวมาก
ผู้รุ่นผู้ไทยเอฟซีกับฟังเวลาไปน้ำครับ เขาขากันนวลจำความเบากับนี่แต่มันเป็นไปติดตา
โอ้อยู่สูงครับ พูด
200คะแนนผ่าน
โอ้อย่ารอด้วยครับพวกแม่นขี่ๆนะครับ
องศามันตรงๆพี่น้องพอทำเด้อ
เฮ้ยอย่าว่าเด้อ
ขออนุญาตนะครับไปดูเด้อขออนุญาตไปดูครับกจนะครับ8027นะครับสีเกต
ของเรามันบอกนะ
กจ8027นะครับสีเกตขยับรถด้วย
เท่าไหร่ล่ะ220
47
มันจะมีความเบาที่พี่น้อง200กับ30คะแนนผ่านไป
บ่ผ่านหรอก
นี่ละเห็นสำคัญ
อยู่วาง35
เจ้าบังไว้บางนี้เจ้า
มันลงมาเร็วนำ
เบาไว้
กล้าไหม
เบาไว้
นี่นี่
เพื่อเอฟซีเฮา
150
มาจิตัดได้ปะ
250คะแนนผ่าน
โอ้พระเจ้า208เลยว่ะ
โอ้ยมันยังอยู่สูงอยู่เลยบ่แม่นขี่ๆเลย
เดี๋ยวมาตกเลย
โอ้300
โดจะเดินแต่อยืดดีละกันนี่ละ
380
400เผื่อ400
พูดอยู่อย่างสูงนี่
มาทั้ง
โอ้ยคือมาพับ
270คะแนนผ่าน
พับแห้งเก่า
พับแห้งแล้วเนาะเห็นบ่ลงเลยคนนี้ยเสียบ
ฝากพื้นเดียวครับ เบิ่งคักคักเบิ่งคักคัก มันใกล้ที่300แล้วนี่ นี่ตัวเลขไถสุดหลุดตัดลาด300คะแนนผ่าน
คือสิขาด
350
เหนือปากขาวเป็นแค่บางๆพี่น้อง10คะแนนผ่าน เบิ่งคักคักให้ความสนใจ
มันเป็นทหาร
สนใจมากๆ20คะแนนผ่าน เขาเอิ้นว่าผู้ให้ผู้มวลบ่พี่น้องแบบนี้
โอ้ยหางขาด
30คะแนนผ่าน เบิ่งคักคักกับเลข60นั่นเบิ่งคักคัก40คะแนนผ่าน ตอนนี้เลข60นี่กินก้อนต่ำพี่น้อง50คะแนนผ่าน โดเอ้ย60คะแนนผ่าน ยังกันต้องเวลา โดเจริญครับ
65
พอลดระดับตามลงมา ตึง ผ่านครับ370คะแนน